ค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณมินทุกคนเด็กๆคะวันนี้เรามาเจอกันในเช้าวันพุธ นะคะ วันพุธที่ 12 มกราคมนะคะเด็กๆคะกับหน่วยการเรียนรู้ ที่ 11 ของเรานะคะ นั่นก็คือสีแสนสวยนั่นเองนะคะสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยสีแสนสวยนะคะ เราได้เรียนรู้ไปทั้งหมด 2 สาระการเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือสาระที่ 1 สีที่ฉันรู้จัก สาระที่ 2 ใสไม่มีสีนะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในสาระที่ 3 นะคะ นั่นก็คือแม่สีนั่นเองนะคะ แม่สีที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้จะมีสีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ แม่สีมีทั้งหมด 3 สีนะคะ เด็กๆขานั่นก็คือสี แดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักแม่สีนะคะ เรามาเรียนรู้ก่อนนะคะว่า สีมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ สีมีทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ เด็กๆขาก็คือ สีที่มาจากธรรมชาตินะคะ และ 2 สีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สีที่มาจากธรรมชาติก็อย่างเช่น สีของลุงกินน้ำสีของต้นไม้นะคะ แล้วก็สีของดอกไม้นั่นเองนะคะ และสีที่มาจากธรรมชาติที่ได้จากผักและผลไม้นะคะ เช่น สีแดงได้มาจากมะเขือเทศนะคะ หรือว่ากระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบนะคะ ก็ให้สีแดงเหมือนกันนะคะ ต่อมาสีเหลืองนะคะ จากกล้วย สีส้มจากแครอทนะคะ สีม่วงจากบีทรูท สีส้มจากส้มนะคะ หรือว่าจากฟักทองนะคะ แล้วก็สีเขียวจากบรอกโคลีแล้วก็ใบเตยนั่นเองนะคะ และสีที่2สีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่น สีที่ได้รับการบรรจุเป็นแท่งนะคะ หรือว่าเป็นน้ำนะคะ ที่เรานำมาผสมกันทำให้เกิดเป็นสีใหม่ๆนะคะ เป็นพวกสี ที่เป็นสีทาบ้านเป็นต้นนะคะ เรานำส่วนผสมมาผสมกันนะคะ เพื่อให้สีอยู่คงทนและยาวนานมากขึ้นนะคะ เช่น สีเทียนนะคะ สีไม้ สีโปสเตอร์นะคะ เพื่อที่จะให้เรานะคะเด็กๆหาได้ใช้ในการทำ ผลงานศิลปะวาดภาพระบายสีนะคะ สีเหล่านี้จะเพิ่มสีสันให้กับผลงานของเรานั่นเองนะคะ และแม่สีที่เรารู้จักนะคะเด็กๆคะแม่สีที่หนึ่ง ก็คือ สี แดงนะคะ สีแดงเป็นแม่สีนะคะ สามารถนำไปผสมกับสีอื่นได้นะคะ สีแดงภาษาจีนอ่านว่าหงเซ่อ หงเซ่อหงเซ่อแปลว่าสีแดงนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า red red แปลว่าสีแดงเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะ สีที่ได้จากสีแดงนะคะ สีที่ได้จากสีแดง ผักผลไม้นะคะ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสีแดงนะคะ เช่น แอปเปิล หัวใจ พริก ปูนะคะ แตงโม สตรอเบอรี่ มะเขือเทศ ดอกกุหลาบ และเชอรี่นะคะ เห็นไหมคะ สีที่ครูมินนำมาให้ดูนะคะ ก็คือสีที่เป็นสีแดงนะคะ จากผักผลไม้ต่างๆนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะ สี เหลืองนะคะ แม่สีสีที่สองของเราก็คือสีเหลืองนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า yellow yellow ภาษาจีนอ่านว่าหวงเซ่อหวงเซ่อแปลว่าสีเหลืองนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ สิ่งของนะคะที่เป็นสีเหลืองนะคะ อย่างเช่น ดวงจันทร์ ดวงดาวนะคะ สับปะรด มะนาวใช่ไหมคะ กล้วยนะคะ เปลือกกล้วยก็เป็นสีเหลืองนะคะ ฟักทอง รถสีเหลือง แล้วก็เป็ดสีเหลืองนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆขาสิ่งของนะคะ ที่เป็นสีเหลืองที่คุณมินนำมายกตัวอย่างให้เด็กๆได้รู้ได้เรียนรู้นะคะ ต่อมานะคะ แม่สีสีที่3ของเรานะคะ นั่นก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ สีน้ำเงิน ภาษาอังกฤษอ่านว่า blue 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 แปลว่าสีน้ำเงินนะคะ ภาษาจีนอ่านว่าหลานเซ่อหลานเซ่อหลานเซ่อก็แปลว่า สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ และ สีที่มาจากสีน้ำเงินนะคะ ตัวอย่างที่ครูมินนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เช่น หนังสือสีน้ำเงิน ลูกบอลสีน้ำเงิน เรือ สีน้ำเงิน ถุงมือ สีน้ำเงิน นก สีน้ำเงิน ผลบลูเบอร์รี่นะคะ เสื้อเชิ้ต ข้าว ก้อนเมฆนะคะ แล้วก็ปลานะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ เด็กๆคะสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ แม้กระทั่งผักผลไม้ แล้วก็สัตว์นะคะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้นะคะ สิ่งที่ครูมินนำมายกตัวอย่างนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆค่ะ และวันนี้นะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องแม่สีนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เรามาดูคุณค่าพระวรสารในสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้เลยนะคะ คุณค่าพระวรสารของเราก็คือข้อที่2นะคะ เกี่ยวกับความจริงนะคะ พระเยซูตรัสว่าพระองค์คือหนทาง ความจริงและชีวิต ชีวิตของเราเป็นการแสวงหาความจริง ความจริงของธรรมชาติ นั่นก็คือความจริงที่เราเรียนรู้จากธรรมชาติวันนี้ก็คือสีจากธรรมชาติใช่ไหมคะ เช่น สีเขียวจากใบเตย สีแดงนะคะจากแอปเปิลใช่ไหมคะแอปเปิลมีสีแดง สตรอเบอรี่มีสีแดงนะคะ หรือสีเหลืองนะคะ ฟักทองนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นความจริงนะคะ ตามสีที่เราได้มองเห็นเลยนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะครูมินขอจบการอัดคลิปวิดีโอการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน เด็กๆไปทำบุญหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แม้แต่ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายภาพแล้วก็ส่งความดีเข้ามาในไลน์กลุ่มของเราได้เลยนะคะ อยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ เด็กๆหาแล้วเราจะมาพบกันใหม่นะคะ ในวันที่โรงเรียนพร้อมเปิดทำการเรียนการสอนนะคะสำหรับวันนี้ครูมินขอจบการอัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆค่ะ